เนี่ย ผมอยู่ประเทศไทย ก่อนที่จะมาหาลุงได้เนี่ย ชาวบ้านต้องแจ้งมา
เดี๋ยวกูจะบิน
จะบินไปไหนอีก ประเทศไทย
บินมา ถ้าจะอิ่มเมื่อไหร่จะกลับ ครับ โอเค
ครับ
รู้เรื่อง
ขันเรื่องจะบินเลย เอา เฮ้ย เฮ้ย ลุงเขาบอกว่าเขาจะบิน บินไปไหนวะ หายต่อหน้าต่อตาเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ไวจังวะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ลุงเขาบอกเขาจะบิน เอา เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เราต้องสำรวจดูว่าบ้าน อ๋อ ทุกคน นี่แหละ วิถีชีวิตของลุงกระหังเนี่ย เขาเป็นคนปกติเหมือนเรา ทุกคนดู เนี่ย ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านด้วย เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์ดู่คนล่าท้าผี ซึ่งวันนี้คือทุกคน ผมมาฝั่งรัฐกะเหรี่ยงหรือว่าฝั่งพม่าก็เป็นไปได้ แต่ว่าไม่ได้ข้ามไปฝั่งพม่า คือผมมาพิสูจน์ดู ป้าเขาบอกว่า ตอนนี้คือลุงกระหังเนี่ย เขามีบ้านเขา เมื่อก่อนบ้านเขาดีนู่นนี่ แล้วเขาเร่ร่อนไปมั่ว ทุกวันนี้เขากินแต่ของดิบ ลัทธิของเขาแบบฝั่งพม่าเขาจะปลูก โอ้โห มีพวกทุเรียน ผมมาดูเสร็จแล้ว มีต้นทุเรียน มีอะไร โอ้โห มากมายมหาศาลนะ แต่ที่ตรงเนี้ยคือครั้งแรกชีวิตที่ผมมานะ ถามว่ากลัวไหม ผมไม่กลัวนะ มาพิสูจน์ดู พี่เอฟซีก็ลองถามหาว่าลุงกระหังอยู่ไหน ตอนนี้ผมไม่อยากจะมาตามล่าเขา แต่ตอนเนี้ยได้ข่าวว่างัวหรือว่าอะไร พวกไก่พวกอะไรเนี่ย เขากินเรียบเลยในหมู่บ้านของตรงนี้นะทุกคน หมู่บ้านชุมชนเล็กๆ เพราะว่าไม่มีใครรับรู้ว่าเป็นหมู่บ้านนี้นะทุกคน และในค่ำคืนนี้ผมมาคนเดียวทุกคน มาพิสูจน์ดูให้พี่เอฟซีได้เห็น ได้รู้จะๆ กัน เพราะกระหังตัวนี้ผมได้ไปสู้กับเขาหลายครั้งต่อหลายหนนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เขาไม่อยู่ในประเทศไทยนะ เขามาอยู่นี่ แต่เราไม่ได้มาคิดจะมาปราบเขา มาทำร้ายเขา แค่มาเตือนเขานะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่า และตอนนี้ผมก็เข้ามาในที่ตรงนี้เลย เพราะคนบริเวณนี้บอกว่ามันเป็น เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ของเขานะ ตอนนี้ไม่มีใครกล้ามายุ่ง ที่ของเขาเนี่ยมี ผมมาที่ตกใจจะมีทุเรียนมีอะไรเยอะแล้วก็เขาปลูกอะไรเยอะๆเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เป็นกระหังหรือเปล่าหรือว่าเกิดสงครามอยู่นู่นอยู่นี่เขาอาจจะหนีไปอยู่นู่นอยู่นี่กินแต่ของดิบกลายเป็นกระหังเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนกระหังนี่มันเกิดมาจากยังไงเราก็ไม่รู้นะ PSC ทุกคนนะ เราก็อยากจะรู้ว่ากระหังเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไง เป็นมนุษย์เหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าวันใดวันหนึ่งเกิดสงครามอยู่นู่นนี่เขาหนีแล้วก็ไม่มีอะไรกินเขากินแต่ของดิบๆกลายเป็นกระหังแต่ว่าทุกวันนี้ทุกคนหรือว่าเขาร้อนวิชาอาคมหรือว่ากลายเป็นหมอหรือเอาอย่างนี้ทุกคนคุยแล้วเจ็บคอเราไปพิสูจน์กันดีกว่านะ ไปเลย เราจะไปดูบ้านหลังเนี้ย เดี๋ยวทุกคนน่าจะรู้นะ เนี่ยทุกคนจะไป จะมีการปลูกสมัยก่อนนะแต่เนี่ยเขาปลูกมีกล้วยแล้วก็มีอะไรเยอะๆแล้วก็เนี่ยที่ของเขาเนี่ย เดี๋ยว นี่นะทุกคน ทุกคนจะไป เป็นที่ของลุงกระหังนะเราก็ดู ไข่ห้วย โอ้แม่น้ำนี่น่าจะไหลมาจาก ไหลลงตามน้ำสีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เราก็ไม่เคยมาเราจะพิสูจน์ให้พีซีได้เห็นกันจ้ะ ตัวทุกคน เราจะมีอย่างกับเรือสมัยก่อนหรือว่าแพนะเขาเรียกว่าแพสมัยก่อนเนี่ย นะผมเป็นน้ำนะทุกคน อันนี้ห้วยนะทุกคน ไฟฉายอาจจะไม่สว่างก็เนี่ย ดู แล้วก็ เนี่ยทุกคนใช่ไหม บ้านลุงกระหังนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู พอเมื่อก่อนเขา ยังไม่ได้เป็นคนโอ้ผมไม่รู้จะคุยดีกว่าไปพิสูจน์ก่อน เดี๋ยว โอ้เสียดายมากเลยเขาปลูกมีพวกมากมีพวก ไปดูว่าเขาจะอยู่หรือเปล่านะ ดูเลยทุกคน เนี่ยทุกคนโอ้ยอยากกับเสื้อผ้าสมัยก่อนนะก็ทีเนี่ย
เฮ้ย
หุยหุยหุยใครวะ
กูอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ย ทวนเฮ้ยทำไมผมเขายาวไวจังวะ
กูอยู่ มาทำเพี้ยอะไรวะ
ใช่ละทุกคนใช่ใช่
พูดมา
เสียงคุยเนี่ยใช่ละ หุย ผมมาดีครับ ลุง
มาดีแล้วมาชั่ว
ผมมาดีลุงจำผมได้ไหม
จำไม่ได้
เขาจำมันไม่ได้ใช่เว้ยบ้านเขาเนี่ย
กูเปลี่ยนที่เว้ย มึงไม่ให้กูแดกอะไรเลย
แล้วลุงมาอยู่ตรงเนี้ยผมว่าตามหา
ไม่ต้องเลย เหี้ยแม่ง ไปไกลได้ไหม
ไอ้นี่บ้านของลุงใช่ไหม
ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกู มึงจะลองดีกับกูเหรอ
ไม่ได้ลองนี้ ผมมาพิสูจน์ดู ผมได้ข่าวว่าลุงเนี่ยไปกินงัวเขาแล้วก็พวกกูไก่เขาหมดแล้วด้วย
กูหิว กูต้องกิน กูไม่มีอะไรกิน กูมีอะไรกิน
อะไรวะ ทวน ทวน
มึงไม่ให้แล้วกูกินเลย มึงกับกูเลิกกันเลยดีกว่ามั้ง ไอ้เหี้ยแม่ง
เนี่ย ตัวจริงเสียงจริงกลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคน เนี่ย ตัว อุ้ย ทำไมผมก็
มึงจะอะไรกูอีก
เขาจริงนะทุกคน
พูดรู้เรื่องเปล่า
ครับ ผมมาดีครับ ผมแค่มาพิสูจน์ดูให้พี่ FC ได้เห็นว่าลุงกระหังใช้ชีวิตยังไง
พูดรู้เรื่องไหม
ครับผม
<laughs> อย่ามาลองดีมากนะ
ขอจริงนะทุกคน ไม่เคยเจอมันนาน
เอาไงอีก มึงจะเอาอะไรไหม
ไม่ได้อะไรครับ ผมแค่มาพิสูจน์ดู แล้วทำไมลุงต้องไปกินพวกไก่ พวกงัว พวกชาวบ้านน่ะ
หิว
ครับผม
ความหิวรู้จักเปล่า แล้วมึงหิวด้วย ไอ้เหี้ย
ครับผม
มึงหิวหากินที่ไหน
ครับ
กูหิวเขาต้องหากิน ได้ยินเปล่า
ครับผม
กูหิวเขาต้องหากิน มึงหิวมึงหา
ไอ้นี่
หากินที่ไหน
ไอ้นี่ที่ของ
มึง
ไอ้นี่ที่ของลุงใช่ไหมครับผม
มึง มึง
ครับ ผมไม่ได้มาคิดจะมาทำอะไรอะ ผมมาดี ทนตอนนี้โห ผมเริ่มจะขาวดูหน้าตา
ว่ามา ว่ามา ว่ามา
ตอนนี้เขาเริ่มจะ
นั่ง พูดมึงเรื่องอะไรเหี้ย
ลุงผมมาดี จำกันได้หรือเปล่า ผมเคยปรับนะ ผมไม่ได้จะมาทำร้าย แค่ผมมาพิสูจน์ดูว่า
มาดีกูก็อยู่ดีกูหิว
แล้วตอนที่หายไป 2-3 เดือนเนี่ย ไปหากินที่ไหนอะ ลูกเมีย
ใจ ใจต้องหากิน
ทวน
คิดในใจแล้วต้องหากิน ถ้าไม่จะได้กินที่ไหน ใครมาเลี้ยง ใครจะมาเลี้ยงกู
ลุงกระหังเขา
นายใจต้องหากินตลอด
แต่ว่าไม่มีใครมารบกวนเขานะ มีแต่
ถ้าไม่หากินแล้วใครจะมาเลี้ยง
แล้วไม่ใช่ลุง
มึงไม่ต้องเลย
ลุงไป
ไม่ต้อง มึงไม่ให้กูแดกเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ก็ลุงไปกินงัวเขากับไปกินนู่น
เรื่องของกู
ก็ขายผมมาคุยกับลุงดีๆ ว่าทำไมต้องไปกินงัวเขากับพวกงัว
อยู่เฉยๆ นะ กูหิว
ก็ถ้าเกิดลุงหิวเนี่ยไปหากินอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ต้อง กูจะแดกมึงด้วยไอ้เหี้ย
แดกผมไม่ได้หรอก เพราะเนื้อผมขม
ลองดูสิ ลองดูสิ ลองดู เดี๋ยวจะรู้ ไม่ลองก็ไม่รู้ ลองแล้วจะรู้
ลุงกระหังตัวจริงเสียงจริงทุกคน ตอนนี้ก็
ลองแล้วจะรู้
โอ้โห ตัวจริงเสียงจริงของเขา เนี่ยทุกคน
มึงจะกู
ผมไม่ได้เอา ผมแค่มาเฉยๆ ครับ
มายังมาทำไม แม่อะไร กูกินมั่งเหรอ
ผมไม่ได้เอาอะไรมา ไอ้นี่ที่ของลุงใช่ไหมเนี่ย บริเวณเนี้ย เนี่ยผมตามหา
ไม่มีปัญหาเปล่า
ไม่มีปัญหา ผมตามหาลุงมานานแล้ว เกือบ 4-5 เดือนแล้ว ลุงหายไปไหนมา ทำไมไม่กลับไปประเทศไทย ไม่มีงัวให้กินหรือว่าอะไร
ยังไม่หมด
อ๋อ งัว
ยังไม่หมด ยังมีเยอะ ยังมีเยอะ
ลุงเรามาคุย
หมดเมื่อไหร่ อย่ากลับ ไอโดนีเซีย
จะกลับไปอินโดนีเซีย
เออ
โดนีเซียทุกคน ผมไม่รู้ว่าโดนีเซียมันคืออะไร กลับไป
อินโดนีเซีย มึงไม่ต้องนะ กูไม่กินก็ได้ ไอ้เหี้ย
ทุกคน โอ้ จริงเสียงจริงของลุงกระหังนะทุกคนเนี่ย แล้วลุงจำผมไม่ได้หรอ เมื่อก่อนโน่นไปประเทศไทยเนี่ย ผมเคยไปให้อะไรกินแล้ว
เธอจำได้ มึงไม่มาให้กูแดกอะไรสักอย่างเลย ไอ้เหี้ย
ก็ผมเอามา
ให้กูกินดิ
ก็เนี่ย ตอนเนี้ยผมก็ตามหา
กูชักจะโมโหแล้วนะ
ผมว่าตามหาลุงอยู่เพิ่งเจอเนี่ย แล้วลูกเมียไปไหน
ทิ้งไปหมดแล้ว
แล้ว
กินหมดแล้วด้วย
ฮะ กินเมียตัวเอง
<laughs> ฮะ หิวอ่ะ หิว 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 รู้จักหิวไหม
ทุกคนก็เริ่มแบบทำท่าแล้ววะ
หิว
ขนาดลูกเมียเขาก็ยังกินได้ และเอาอะไรกับเรานะ ลุงผมมาดี
รู้จักหิวเปล่า
ก็ผมก็รู้จัก
มึงเป็นมนุษย์ มึงน่าจะรู้ตัวดีนะว่ามึงหิวเป็นยังไง
ครับ
มึงเข้าใจไหม
ครับผม
ความหิวคืออะไร
ครับผม
และลูกเมียมึงหิวคืออะไร
ครับผม
ครับผมแล้วทำไมไม่เอามาให้กูแดกวะ
ก็ผมมาลอง เดี๋ยวโอกาสหน้าผมเอามาให้ลุงกิน ลุงอยากกินอะไรบอกมา
กูอยากกินที่ว่า
จะกินอะไร เครื่องในงัวหรือว่าอะไรเนี่ย ผมไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย ไม่เจอกันนานทุกคน
อย่าล้อเล่นนะ อย่ามาล้อเล่น
ทุกคน ไม่เคยเจอนานเลย ผมเริ่มจะไม่มี
อย่ามาล้อเล่นนะ
ครับผม
ถ้าล้อเล่นมันเยอะๆ เนี่ยจะลงมาแม็ก อายุโน โปรไฟล์
ทุกคน มาคืนแล้วนะ ผมฟังไม่ออก
โอเค
ครับผม ดูดิ เขาน่าจะ
จะโดน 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 พรุ่งนี้ตอนเย็นไม่มาให้กูกิน
และ
กูจะทำตามถึงบ้าน
แล้วลุงกระหังอยากกินอะไรครับ
อยากกินที่ว่า บอกเลยไง เมื่อกี้นี่ชี้ให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
เครื่องในงัวนะทุกคน อยากกินเครื่องใน โอเคลุง แล้วลุงเนี่ย ลุงอยู่ที่นี่มันนานแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ที่ของลุงหรือว่าอะไรเนี่ย
ก็เดินไปดูสิ เดินดู เนี่ย ถ้าพูดดี
ครับผม
คุยกันได้ ถ้าพูดไม่ดี ไม่ได้กลับ
ครับผม ก็
ไม่ได้กลับ เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าคุยกันดี รู้เรื่อง
ลุงกระหังเราก็เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อลุงนะผม
กูรู้จักมึงแล้ว มึงไม่ให้กูแดกอะไรเลย
ก็ลุงนี่มาอยู่ฝั่งเนี่ย ผมไม่รู้จะมาให้อะไรลุงให้กินเนี่ย
ฮะ
ได้ข่าวว่าเนี่ย
มึงไม่ให้กูแดกอะไรแล้ว
เขาโมโหนะ เขา
กูจะบอกมึง ขนาดกูอยู่คนเดียว ลูกเมียกูทิ้งไปหมดแล้ว เหี้ย ไป ไป
เขาจะบินเลยเว้ยทุกคน เขาจะบินเลยเว้ย เขาจะบินไปไหนวะ
เมียก็ไม่มี เหลือแต่เมียกูจะแดกมึงอ่ะ เหี้ย
เขาจะกินเรานะ ลูกเมียเขา เขาก็กินไปหมดแล้ว ก็เราก็มีของดีทุกคน เราแค่แบบว่า
ไม่อยากจะลองดีกูไอ้บ่าว
ไม่ลองครับ ผมแค่มาตามหาลุงกระหังเนี่ย ไม่เคยเจอนานแล้ว ว่าอยู่ยังไง กินยังไง ผมก็ไม่รู้
น่าฟังหน่อยนะ คุณจะน่าฟังหน่อยนะ ถ้าน่าฟังแล้วก็มาดูรอบ
ๆ ทุกคน ขับพายแล้วดูรอบๆ มา
ดูรอบ
แล้วฝนก็ตก
นะ และดูรอบ
ขายแล้วดูรอบๆ ทุกคน นี่นะ
มันจนแล้วรวย
ขายแล้วดูรอบๆ
คนจนมันก็ต้องอยู่คนจน ได้ยินเปล่า
ครับ
ขายแล้ว แม่ง
ขายแล้วดูรอบๆ ผมขอโทษนะที่มารบกวนเนี่ย ดูบันไดขึ้นเขานะ บันไดขึ้นบ้าน ทัวร์นี่ทัวร์
เป็นไง
ก็ผมสำรวจดูก่อน
เห็นยัง
ครับ แล้วลุงนอนยังไงอะลุง
เรื่องของกู กูจะนอนเรื่องของกู กูนอนบนนี้ กูนอนยังไง บ้านช่องกูมึงเห็นไหม
ครับ
เป็นยังไงมั่ง
ชีวิต
แล้วกูได้แต่อะไร มึงไม่ต้องพูดเลย มึงจะมาให้กูกินอ่ะ กูจะแดกทุกอย่างให้หมดเลย
ไม่ใช่หรอก ผมก็เห็นชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่า ลุงไปกินงัวเขาอยู่นู่นนี่
กิน หิวอ่ะ เขาหิวอ่ะ รู้จักไหม
ครับผม
แล้วมึงหิวด้วย มึงกินเปล่า
ครับผม แล้วทำไมลุงไป โอ้โห
ไอ้เนี่ยขนาดนี้กูต้องกินอย่างเงี้ย
อุ้ย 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 อะไรวะ
กูต้องกินอย่างเงี้ย มึงเห็นไหม
อันนี้ลุงกินอะไรอยู่เนี่ย
ก็หิว หิว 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 ไม่หิว
โทษ โอ้
ไม่กิน
แสดงว่ามันเป็นกล้วยนี่หว่า
<laughs> กูรอมึงมานานแล้ว มึงกับกูไม่รู้จักกันได้ เหี้ยแม่ง
เนี่ย ตัวจริงเสียงจริง
ทำกูไม่ดีนี่
ก็เมื่อก่อนผมก็เคยช่วยลุง จำได้เปล่า
จำไม่ได้ กูแก่แล้ว มึงเข้าใจไหม
ก็ที่ลุงไปประเทศไทยอ่ะ ที่ไปกินงัวของเขาอ่ะ แล้วก็ที่ฝั่งกะเหรี่ยง
เดี๋ยวกูจะกินต่อ เหลือแต่มึง กูจะกินมึงอีก
คุย ก็
มึงเข้าใจปะ
ก็กินผม
มึงไม่ต้อง
ผมว่า
เดี๋ยวกูจะเข้าไปนอนแล้ว บ้านกู กูหิว มึงมาก็ไม่เอามาให้กูแดกเลย ไอ้เหี้ย
บ้านเขา
มาอะไรให้กูกินบ้าง
ทุกคน ไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะมาเจอเขาอย่างนี้
กูถามมึงได้ยินไหม
ครับ ไม่มีอะไรกิน แค่มาพิสูจน์ดูว่ายังอยู่เปล่า แล้วพรุ่งนี้ผมจะอยากกินอะไร พรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้
พรุ่งนี้เหรอ ไส้งัว
ไส้งัว
ไส้หมู
ไส้งัว ไส้หมู ได้ เดี๋ยวเอามาให้
เลือด
เลือด
ครับ
เลือดใคร
เลือดมึง
โอ้ย จะเอาเลือดผมด้วยเหรอ
เออ
อย่างนั้น
เพราะว่าตั้งนานแล้วไม่เจอกันอะ
เอาเลือด เออ เอาเลือดหมู เลือดอื่นไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเอาเลือดผมอ่ะ
ก็ไม่ได้เจอกับมึงตั้งนานอะ
ทำไมต้องเอาเลือดผมอ่ะ
อยากจะรู้ใช่ไหม
ครับผม
มึงโกหกกู
โกหกเรื่องอะไรครับ
อยากจะรู้ใช่ไหม
ครับ
มึงจะมาให้กูแดก กูไม่ได้แดกอะไรเลย เนี่ยบนตู้นี่ไม่มีอะไรกิน เห็นไหม
ก็เนี่ยผมเพิ่งมาพิสูจน์ดูวันแรก เพิ่งมาเจอลุงเนี่ย ลุงหางเนี่ย ถ้าไม่ใช่ชาวบ้านไม่แจ้งมา ผมก็ไม่มาหรอกครับ เพราะว่าลุงเนี่ยไปกินงัวเขาแล้วก็พวกอะไร
กินดิ พอหิวอ่ะ ทำไมกูกิน กูไม่กินของคนอื่นหรอก
ก็ลุงอยู่ไกลเนี่ย ครับผม
มึงมาให้กูกินดิ นั่งกินด้วยกันก็ได้
ไม่กล้า
คุยกันให้สนุก ไอ้นี่ไม่มี มีไหม
ครับผม
<laughs> กูต้องหากินผลไม้อยู่เนี่ย รอดชีวิตอ่ะ เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าไม่กินจะรอดไหม
ใช่ ทุกคนดู
แล้วมึงกินอะไรทุกวันอ่ะ ถาม
ผมก็กินข้าวครับ
เออ แล้วอันนี้ข้าวเปล่า
ไม่ใช่ มันเป็นผลไม้ครับผม
เออ แล้วมึงไม่ให้กูแดกเลย กูจะแดกอะไร
ก็ผมเพิ่งมาเจอลุงไงครับ ลุง ไม่ใช่ลุง ลุงเนี่ยไปกินงัวของชาวบ้านเนี่ยเยอะแล้วนะ ผมไม่จะมาทำร้ายลุง เพราะผมก็รู้จักลุงตั้งแต่ไปประเทศไทยแล้ว
ถ้ามึงให้กูกิน กูไม่กินของอื่นแล้ว
โอเค ในเมื่อลุงบอกจะไม่กินของคืน เนี่ย ผมอยู่ประเทศไทย ก่อนที่จะมาหาลุงได้เนี่ย ชาวบ้านต้องแจ้งมา
เดี๋ยวกูจะบิน
จะบินไปไหนอีก ประเทศไทย
บินไป ถ้าจะอิ่มเมื่อไหร่จะกลับ ครับ โอเค
ครับ
รู้เรื่อง
เขาเริ่มจะบินแล้ว เอา เฮ้ย เฮ้ย ลุงเขาบอกว่าเขาจะบิน บินไปไหนวะ หายต่อหน้าต่อตาเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ไวจังวะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ลุงเขาบอกเขาจะบิน เอา เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เราต้องสำรวจดูว่าบ้าน อ๋อ ทุกคน นี่แหละ วิถีชีวิตของลุงกระหังเนี่ย เขาเป็นคนปกติเหมือนเรา ทุกคนดู เนี่ย ทุกคน เนี่ยมีกล้วยมีอะไรเนี่ยของเขาเนี่ย ตอนนี้หากินเนื้อสดๆ ไม่ได้ เขาต้องกินพวกกล้วยพวกอะไร แสดงว่าพวกงัวพวกอะไรหมดแล้ว ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ววะ อุ้ย รู้สึก เราก็เริ่มจะกลัวนะทุกคน เราก็มีของดีเดะ หายไปไหนวะ ลุง หายไปไหนอะลุง บินไปไหน ไม่นึกไม่ฝันว่าอยู่ๆ ลุงก็จะหายต่อหน้าต่อตา ลุงกระหังนะทุกคน พี่เอฟซีรอ อยากจะรู้ว่าลุงกระหังเนี่ยหายไปไหนเนี่ย เนี่ยบ้านของเขาเนี่ย บ้านจริง แล้วก็เขามีที่ มีทุเรียนมีอะไรนะ แต่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงหรือว่าฝั่งพม่าเนี่ย แล้วทุกวันเนี่ยแสดงว่าลูกเมียเขา เขาบอกว่าเขากินไปหมดแล้ว ทุกคน เนี่ย ทุกคน นี่ต้นทุเรียนแน่ๆ เลยเนี่ย ใช่แล้ว
น้อง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่
ดู ดู ดู
อยู่นี่น้อง
โอ้ย เขาปีนต้นไม้อยู่เว้ยทุกคน
หาไม่เจอเหรอ หาไม่เจอใช่ไหม
ทุกคน
มึงหากูไม่เจอเหรอไง เหี้ย
ดู ดูกระดาษแล้ว ลุง โอ้ย ลุงหาง ผมมาดี ผมมาดีครับผม โอ้ย ก็ผมมาดี ผมไม่คิดจะมาทำร้ายลุงนะ เราต่างคนต่าง โอ้ย คนละคนเลยเว้ยทุกคน โอ้ย อะไรเข้าร่างเขาวะ โอ้ย ลุง ผมมาดี จะมาสู้ผม
พูดยังไม่รู้เรื่องกันใช่ไหม
ครับ ผมแค่มาเฉยๆ ลุง
อย่ามายุ่งกับชีวิตกูอีกนะ
ครับ ผมไม่มายุ่ง แค่ผมมาพิสูจน์ดู
ถ้ามาเอามาแล้วก็ต้องเอากลับบนโต๊ะ
ครับผม
โอเค
ได้ ได้ครับผม
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็
ดูทุกคน
เข้าใจ
ครับผม เขาอยากจะกินผมให้ได้นะ
เข้าใจเปล่า
ครับผม
เงียบ
เฮ้ย เขาจะงับแล้วดู
ได้ยินไหม
ครับ
เงียบ เงียบ <laughs> จะมาหาเมื่อไหร่
ก็ผมต้องกลับไปซื้อเครื่องในงัวที่หมู่บ้านผมก่อน
สัญญา
ครับผม
จริงๆ
จริงครับ
พูดเรื่องจริง
จริง คนอย่างอาจารย์ดุงไม่เคยโกหก
ถ้าไม่อย่างนั้น
ผมไม่เคยคิดลองวิชา
ถ้าไม่อย่างนั้น จะตามถึงบ้าน
ครับผม
มันยังไง ลูกก็โดน <laughs> เมียก็อร่อย โอเค
ครับผม
ได้ยินไหม
ครับ เราไม่จะยุ่งกับเขา
น่ารอ
ครับ
นะ
ทุกคน เราไม่มายุ่งกับเขานะ พอเพียเสีย ผมมาพิสูจน์ดูเนี่ย น่ากลัวมากเลย เขาจะเอาชีวิตของผมไปด้วย ถามว่าผมมีวิชา ผมมี แต่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เขาจะเก่งกล้ากว่าเราก็เป็นไปได้ ครูบาอาจารย์บอกแล้ว คนที่แบบว่ามีวิชาเก่งกว่าเราก็มี อย่าไปลบหลู่เขา เพราะเขาอยู่ของเขา แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขา ไอ้นี่ทุกคน เราต้องรีบ นี่ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาหรือว่าพี่ FC ทุกคนทุกท่าน เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ดู่คนล่าท้าผี ในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะ เรามาฝั่งไกลมากทุกคน ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง มาพิสูจน์ดู ที่เขาบอกว่ากินงัวกินอย่างนู้นนี่ ผมมาพิสูจน์ดูเสร็จแล้วนะ ก็เนี่ยทุกคน ผมก็ต้องรีบกลับมานะ เพราะว่าผมเคยว่าพวกดวงวิญญาณหรือว่าอะไรทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าสมิงผมปราบมาหมดแล้ว แต่ว่ามาเจอกับ พูดได้คำเดียว โอ้โห น่ากลัวทุกคน ทุกคนน่าจะรู้ อย่างกับผีโพงหรือว่าอะไร แต่ว่าลุงกระหังเนี่ย พอเราไม่ยุ่งกับเขา เขาก็ไม่ยุ่งกับเรา เขาบอกถ้าเราผิดสัญญา เขาจะทำให้ลูกเมียเราอย่างนู้นอย่างนี้ เขาจะกิน แล้วเขาจะกินผมด้วยทุกคน ผมก็ถามว่ากลัวไหม เราก็มีของดี แต่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าทุกคน เขาจะเก่งกว่าเราก็เป็นไปได้ เพราะถ้าไม่เก่งจริงเขาจะไม่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เอางี้ทุกคน ในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี่ FC ทุกคนทุกท่านก่อน ผมต้องรีบออกจากที่ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ แต่ว่าของดีเนี่ยผมต้องรีบใช้ก่อนนะ ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ๆ เพื่อนป้าน้าอาทุกคนก่อน ผมก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะ เพื่อที่ว่ากลับไปในหมู่ประเทศไทยของเราก่อนนะ ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับผม